พี่น้อง <laughs> นั่นละ น้องหมวดพร้อมแล้ว แหแดงพี่น้อง แหแดง 8 ศอก
บ่เคยตึกแหน้อยบางๆ อะ ลูกนึงนะ
<laughs> แหบ่ใหญ่ปานใด แห 8 ศอก แต่ว่าลูกหนัก
8 ศอก เดี๋ยวลงไปกลางหนองหมดแล้ว
อ่ะ เอาเบิดของแท้
เพิ่นสิเบิ่งอันมุดตึกนี่นะ
อ๋อ มุดตึกในน้ำนำเฮามื้อนี้ ต้องได้ละ บ่ได้น้อยก็ได้หลายละมื้อนี้
ลอยแคบเบ็ดเลย
ถืกบ่เบ็ด
ได้สามสี่ตัว
โอ้ ครับ ได้ก็กินส่ำนั้น
เลือด ตัวหนึ่งผมปลดจนเหงือกขาด กินเลือดแต่ไม่กินเลย เลือดได้เลย คันว่าบานกับพับละถึงโน่นเลยไกล
โยนปุ่มบ่ คือเอานี่เลย
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม หนึ่งนัดบรรจุ
<laughs>
เตรียม โอ้ย
เออ งาม งาม งาม
ถึกแล้ว
ถึกแล้ว ถึกแล้ว
ไปยังล่ะ
ใจเย็น ใจเย็นเฮา
มันก็สิขึ้นแฮงซั่นวะ
โอ้ น่ะ ขึ้นไพอยู่ตัว
ว่าแต่ตัวปลาที่มันบ่ขึ้น มันตา
ขึ้นไพอยู่ ขึ้นไพอยู่
เดี๋ยวมันเข้าเผากัน ตุ่มตีนให้
โอ้ น้อยๆ ก็ได้หลายแล้วพี่น้องมื้อนี้ พร้อมแล้ว เอาแต่ ตื่นบ้างกี่ปลา
บ่ ไอ้เอาจอมันขึ้นไว้ ตึงจอไว้ เดี๋ยวผมมุดตุ่มตีน
อยู่ที่ไหนวะ
บ่ได้ไปนั่นดอก
เออ ประมาณใด
นี่แหละ ไปนั่น
ปลาก็บ่ชุด
ไปแล้ว ปลาบึกพาไปแล้ว โอ้ ปลาบึกพาไป เห็นบ่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
ปลาบึกข้าไป อู้ จะปาดึงอันขึ้นเด้อ ไอ้แพทตึงจอมไว้เด้อ
จอมบ่ทันเห็นอยู่
เออ ขอนไม้
จอมบ่ทันเห็นอยู่ บ่เข้ากล้องปานใดวะ เฮ้ย เฮ้ย ที่ใดนี่วะ
โคตรเย็น
เอ๊ะ คือบ่เห็นจอม
จับแหอยู่บ่นี่ จับอยู่ บ่ น้ำข้างล่างขึ้นมาทางเทิงเนี่ยเย็นเลย มันหมุนขึ้นมา
ใส่
จอมไปนี่
ยัง ยัง
นี่จะพา มันปลาอยู่อ่ะ หาจอมนี่จะเป่าเลยลูกครับเพิ่มเนี่ย จะพาดึงขึ้นมา
คือมันต้องมาจับกัน เรื่องตัวจับกัน เย็นยับมันจะดีหน่อยนึง เห็นไป
ยังอีกหน่อยของเขาเห็นนะ จอมที่เดิม
ตึงเฮาบ่ได้ พอแล้ว พอแล้ว เดินไทยอยู่เด้ ตึงไว้ซื่อบ่
งานครับ บ่ต้องดึง เดี๋ยวผมสิตูดไปหา
เออ โอ้โห
เออ แหหน่อย ปลาออกหมดละ จะหลุดหนักเลยล่ะ
จะหลุดหนัก ตูนบ่ นี่ถือเป็นแค่ตัวบ่ นี่คือดึกอยู่ คือดึกๆ อยู่
ยังอยู่
ยังอยู่ มาแล้ว มาแล้วบาดนี้
เอา ดึงเลยครับ คือบ่คือเอาพี่
โอ้
นี่ ปลากลัวแล้ว ตัวพาไปกินมา
ไปกินจริงสิ เป็นปล่อยมันเนาะ อุ้ย หมานบ่นี่
เอา
เอ้า ได้สองตัว <laughs> โอ้ สามตัว
โอ้ย มันสีลายตัวนั้น
โอ้ย พอได้ป่นอยู่พี่น้อง พอได้ป่นอยู่พี่น้องกันนะ ปลาจีนดิแบบนี้
แม่น
ปลากินปล่อยคืนเนาะ
แม่น
เขาบ่ทันใหญ่ โอ้ย งามงามมึงเนี่ย โอ้ ปล่อยเขาคืน ไป ไป
เอาไปถ้าปิ้ง
เอ้ย
เอาไปถ้าปิ้ง มื้อแลงแซมปิ้ง
ได้สองตัวพี่น้อง ใส่หมู่มันอยู่ไส เอ้ย นี่ นี่
หาบ่ได้ หาบ่ได้ก็บ่ต้องกิน
อ๋อ ปล่อยลงนี่เห็นบ่
โอ้ย
นั่น
อันนี้ก็สร้างได้
คือปล่อยหนอง
อะไรเอายากอยู่นี่ เอาไปหั่นละ เอาไปหั่นละ
โอ้ นี่ในกระชัง
โอ้ รอดูตัวนี้ เอาไว้ก่อนละ
มันน้อย เอ้า พอได้กี่อยู่พี่น้อง <laughs> ผลงานมื้อนี้